อย่างผลการดูแลรักษาหลุมสิวด้วยการใช้หลายเทคนิคร่วมกัน Multimodality Acne Scar Treatment Approach สวัสดีครับหมอรุจครับ หมอมีตัวอย่างในการรักษาหลุมสิวนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผลการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับลักษณะหลุมสิวแต่ละคน แล้วก็เทคนิคการรักษาและการตอบสนองของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ที่สำคัญจริงๆเลยเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ ต้องประเมินลักษณะหลุมสิวนะครับ แล้วก็แนวทางการรักษาให้ตรงจุดที่สุดนะครับและนี่เป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะครับ ลักษณะหลุมสิว rolling ice pick boxcar นะครับเป็นชนิดไหนนะครับ อันที่ 2 คือความรุนแรงของพังผืดนะครับ ตรวจเองได้ง่ายเลย ใช้มือแบบ ดึงผิวเข้าออกนะครับ บางทีเนี่ยเป็นลึกมากเนี่ยการตัดพังผืดเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญนะครับ บางโดยเฉพาะ boxcar เนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีพังผืดดึงรั้งอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น rolling scar อย่างเดียวที่จะใช้การตัดพังผืดได้ ดังนั้นเนี่ยการประเมินความรุนแรงของพังผืดข้อที่2เนี่ยสำคัญมากนะครับ ข้อที่ 3 คือการรักษาด้วยการใช้หลายเทคนิคร่วมกันเนี่ยจะได้ผลดีกว่ามากๆกับการใช้เทคนิคเดียวนะครับ จากที่ดูแลมาเนี่ยจะมีหลาย ๆ ท่านเลยรักษาเช่น การใช้ พวกกลุ่ม RF ต่างๆ หรือว่าเป็นกลุ่ม Fractional CO2 มาเป็น 10 ครั้งละ หรือว่าใช้ Dermapen เป็น 10 ครั้งแล้วเนี่ยนะครับอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยการตอบสนองมันถึงจุดที่ว่ามากสุดที่ของเขาจะทำได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยการดูแลด้วยการใช้หลายเทคนิคเสริมร่วมกันเนี่ยก็จะเสริมประสิทธิภาพขึ้นได้อีกนะครับดังนั้นข้อที่ 3สำคัญคือการใช้หลายเทคนิคร่วมกันนะครับ ถ้าส่วนมากเนี่ยการศึกษาวิจัยเนี่ยมันจะใช้ประมาณ 5-6 ครั้งนะครับ ก็จะถึงจุดของระดับหนึ่งของการรักษาของเขาละ 50-60% improvement ข้อที่4นะครับคือหลาย ๆ ท่านเนี่ยพอเป็นหลุมสิวมานานๆเนี่ยนะครับคอลลาเจนจะเริ่มมันมีการหายไป นอกจากการที่เป็นหลุมสิวแล้วเนี่ยนะครับอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับจะทำให้คอลลาเจนหายไปจะเริ่มมีความ laxity skin atrophy ต่างๆ ร่วมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการดูแลเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับดูง่ายๆเลยเวลาเราดึงผิวขึ้นเนี่ยถ้ามันมีความหย่อนคล้อยของผิวกับหลุมสิวเนี่ยการดูแลทางด้านแบบ skin laxity skin quality ต่างๆ ให้ดีขึ้นเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยหมอจะชอบใช้เป็นตัว Ultraformer นะครับหรือ Infini Microneedle RF นะครับในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนร่วมด้วยเนี่ยก็จะช่วยให้หลุมสิวดีขึ้นได้ด้วยนะครับ อีกข้อหนึ่งข้อที่5เนี่ยนะครับคือ การเนื่องจากว่าคอลลาเจนที่มันหายไปเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยจะมีกลุ่มของคอลลาเจน biostimulator นะครับหลายตัวเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วย การเสริมประสิทธิภาพในการ 1 ลด downtime หลังรักษาหลุมสิวไม่ว่าจะเป็น Discovery Pico Laser Laser Subcision ต่างๆ ได้ดี 2. เสริมประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิว ตัวที่หมอใช้ ชอบใช้ตอนนี้เลยนะครับ 1 คือ Exosome นะครับ 2 กลุ่มของพวก Rejuran นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น 2 ตัวหลักๆเลยอาจจะมีอื่นๆอีกนะครับ แต่กลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มของฟิลเลอร์ซึ่งหมอจะไม่ได้ใช้นะครับ สมัยก่อนที่มีการใช้ก็อาจจะเป็นกลุ่มของเกล็ดเลือดข้น PRP นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเทคนิค ข้อที่อยากจะแนะนำว่า ทำไมรักษาหลุมสิวไม่ได้ผลมาฝากกันนะครับใครมีข้อสงสัยปรึกษา Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ